แต่พอมาถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม รูปแบบก็เปลี่ยนไป อีกคราวนี้ดูเน้นความเร็ว เน้นพลังทำลายล้าง มีการใช้ขีปนาวุธนำวิถี Iskander-M ถึง เก้า ลูก ยิงมาจากรัสเซียเลย แคว้นรอสโตฟกับเคิร์สก์
Iskander-M นี่มันร้ายกาจนะคะ เร็ว สกัดยาก
ครับ แล้วก็ยังใช้ร่วมกับโดรน Shahed อีกกว่า หกสิบ ลำ มีทั้งแบบโจมตีจริง ทั้งแบบลวงปนๆกันไป คือใช้ทั้งขีปนาวุธเร็วๆ กับโดรนเยอะๆ พร้อมกัน กลยุทธ์ชัดเจนเลยครับ ต้องการสร้างความสับสน ทำให้ระบบป้องกันยูเครนรับมือยากขึ้น
คือจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือเจตนาเบื้องหลังการใช้ Iskander-M ซึ่งเป็นขีปนาวุธที่ค่อนข้างแม่นยำนะคะ แต่กลับเอามายิงใส่พื้นที่ใจกลางเมืองที่มีคนอยู่เยอะๆ การเลือกเป้าแบบนี้มันชี้ว่าเป้าประสงค์หลักอาจจะไม่ใช่ผลทางทหารในสนามรบตรงๆ แต่อาจจะเป็นการสร้างสิ่งที่เรียกว่าความหวาดกลัวอย่างแท้จริงอะค่ะ Pure Terror ในหมู่พลเรือน
เป็นการส่งสารที่น่ากลัวมาก
ใช่ค่ะ แล้วเป้าหมายอื่นๆ ก็ตอกย้ำเรื่องนี้อีก มีรายงานความเสียหายต่อโกดังสินค้าพลเรือน โรงเรียนอนุบาล อาคารบ้านคน มีผลกระทบไปถึงรถไฟในแคว้นซุมมี่ด้วย แต่มีเป้าหมายหนึ่งที่เอ่อมันละเอียดอ่อนแล้วก็สร้างแรงกระเพื่อมมาก คือการโจมตีโดรนที่ไปโดนโบสถ์ยิวเก่าแก่ในย่านโปดิลของคีอีฟเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม
โจมตีโบสถ์ยิวเนี่ยนะครับ มันขัดแย้งกันมากนะครับ
ขัดแย้งมากๆค่ะ กับข้ออ้างเรื่องการขจัดอิทธิพลนาซีที่รัสเซียใช้เป็นเหตุผลหลักในการรุกรานมาตลอด การกระทำแบบนี้มันทำลายความชอบธรรมของข้ออ้างนั้นไปเลย
แล้วเรื่องความสูญเสียล่ะครับ การโจมตีช่วง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ตุลาคม มีรายงานผู้เสียชีวิต บาดเจ็บ ทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย พนักงานรถไฟ
ค่ะ แล้ววันที่ ยี่สิบห้า ที่ใช้ Iskander-M ก็มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก แล้วก็บาดเจ็บอีกหลายคน
ความเสียหายที่โบสถ์ยิวก็มีการยืนยันจากผู้นำศาสนา แล้วก็ถูกประณามอย่างหนักด้วย รัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนยังให้ข้อมูลเพิ่มอีกว่า ตั้งแต่เริ่มสงครามมา ศาสนสถานโดนทำลายไปเยอะมากกว่า หกร้อย แห่งแล้ว ผู้นำศาสนาก็ถูกสังหารไปหลายสิบคน
มันสะท้อนภาพความเสียหายที่กว้างขวางจริงๆค่ะ ถ้ามองภาพรวมนะคะ